สวัสดีครับ ผมอาร์ทอซิ่ง อยากวิ่งคลิกนะครับ ดับเบิลยู สองศูนย์เจ็ด นะฮะ คันนี้ facelift แล้วนะครับ จัดทั้งคันนะฮะ ดูงานดีกว่าว่าเราอัปเกรดอะไรไปบ้างนะครับ คันนี้นะฮะ เบื่อท่อทรงเหลี่ยมๆของมันแล้วนะฮะ จึงใช้ปลายเป็น forged carbon นะครับ Akrapovic นะครับ เราก็ถอดชุดท่อเก่าออกนะฮะ ก็ดูลงตัวสวยงามนะครับ แล้วคันนี้ทำเปิดปิดวาล์วด้วยนะครับ แต่ยังไม่เป็น stage สองดีเพราะว่ายังไม่อยากให้ไฟโชว์นะครับ ตัวนี้เป็นหม้อ Euro Art นะฮะมีวาล์วระบบ vacuum ลมนะฮะสแตนเลส ซี เอ็น ซี นะครับ ดัดคู่เลยนะครับนี่ตัววาล์วมีหน้าแปลนจัมเวลา service ได้ง่ายนะฮะตัวนี้เราไม่ไม่ลืมนะฮะเรื่องการล็อกน็อตกันท่อหลุดนะครับ ดัดโค้งสวยๆเห็นไหมฮะ โค้งสวยๆแบบนี้นะครับ ฟูนะฮะ งานดัดฟูเลย ยิงยาวนะฮะถึงก่อน downpipe แต่ตัวนี้จะมี cat ไว้ลูกหนึ่งเพราะว่ายังไม่ขึ้นจูนเป็น stage สองเดี๋ยวไฟมันโชว์นะครับ ลองไปฟังเสียงชุดท่อ Euro Art ว่าเป็นยังไงนะครับแป๊บหนึ่งโอ้ฝนตกพอดีเลย โอ้ขึ้นคนเร็วนะครับ ดับเบิลยู สองศูนย์เจ็ด นะครับ Euro Art Exhaust เปิดปิดวาล์วนะครับ ชุดเกือบเต็มนะฮะ นิดหนึ่งก็เป็น stage สองได้เลยนะฮะ อันนี้ยังเหลือ downpipe อีกติดหนึ่งติดหนึ่งของ downpipe จริงๆนะฮะ ก็อย่างที่บอกนะครับ คันนี้เป็นเปิดปิดวาล์วนะครับ เวลา on วาล์วเนี่ย เสียงก็ดังแบบซูเปอร์คาร์นะครับ ส่วน off วาล์วก็เงียบนะครับ ส่วนมาตรฐานที่เราทำไปอ่ะไม่แพ้ท่อนอกนะฮะนะครับ ทั้งหม้อสูตรของเราระบบวาล์วของเราปลายท่อของเรารวมไปถึงงานดัดสแตนเลสสวยๆ ด้วยเครื่องจักร ซี เอ็น ซี นะฮะไม่แพ้โรงงานเลยนะครับ ลองฟังเสียงข้างนอกนิดหนึ่งนะครับ ดังไงอีกทีหนึ่งหล่อนะครับ สนใจนะครับ ดับเบิลยู สองศูนย์เจ็ด ต้องการชุดท่อ Euro Art Exhaust นะฮะ งานท่อสวยๆ ราคาคนไทยคุณภาพท่อนอกมาอาร์ทท่อซิ่งได้เลยครับ ท่อสูตรลับหญิงทองหล่อนะครับ Euro Art Exhaust ขอบคุณครับ